ได้กินนะ
โว้ยอุ้ยมันน้อยวะ ไม่ใช่มันน้อยพูดพิษ <laughs> มันไปในนี้ มันจับโน้ตไปหน่อยเดียวเองนะ โอ้เพลงเปิดเพลงได้ปะ อ๋อ
ฮะ
ไม่ใช่ โดน ไอ้ คันเบ็ดอ่ะล่วง
ระวังพันนะ
วิทำไมมันพันอ่ะเธอ ไอ้บ้าล่ะขันเบ็ดนี่ทำไมมันมายุ่งของข้าซิวะเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวเอามาวางไว้ก่อนเลย
เอาไว้ฟังเดียวกับอาล่วงมาได้ไหม ฟังนะ เนี่ยตั้งหมุมเนี่ย
ทอดหม้อทีนี้อย่างน้อยมีมึกแล้ว6-7 ตัวนะ